ผลงานใหม่พระเอกดังผันตัวเป็นนักข่าวค่ะ ต้องบอกวันนี้จะพาทุกคนมาติดตามสำหรับเรื่องราว ล่าสุดนี้พระเอกดังวิกหมอชิต ขึ้นแท่นพิธีกรข่าวเต็มตัวร่วมวงคุยกันกับพิสิทธิ์เปรมสุดา เรื่องนี้เป็นอย่างไรในวันศุกร์นี้คงรอติดตามกันได้ค่ะเวลา 23:15 น.พบกับคอลัมน์ใหม่ข่าวเศรษฐกิจใน 2 รายการดังทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นั่นเอง ล่าสุดหนุ่มเอสเปิดใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าขอบคุณสำหรับโอกาสดีๆ จากผู้ใหญ่ที่มอบให้นะครับ ได้ร่วมงานกับทีมข่าวมืออาชีพ 7HD ตื่นเต้นไม่แพ้เมื่อครั้งมาร่วมเกาะติดสถานการณ์เลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครเลยครับ แต่คราวนี้มันกดดันนิดๆ เพราะถือว่าเป็นครั้งแรกในการทำงาน ในฐานะพิธีกรข่าวเต็มตัว ยิ่งได้มาร่วมงานกับกูรูข่าวอย่างพี่หว่องพิสิทธิ์และคนข่าวตัวจริงพี่ปุ้มเปรมสุดา ยิ่งต้องทำการบ้านหนักขึ้น ต้องเตรียมข้อมูลเสริมค้นคว้าให้รอบด้านมากขึ้นครับ อย่างในช่วงนี้มีความเคลื่อนไหวทางด้านการเมืองที่เข้มขึ้น ผมก็ต้องศึกษากฎหมาย บทบัญญัติรัฐธรรมนูญ หรือราชกิจจานุเบกษามาอ่านตีความเลยครับ ทั้งฝึกฟัง พูด อ่านเขียน เรียบเรียงประเด็นให้กระชับ เพื่อจะได้มีข้อมูลครบถ้วนถูกต้องและแม่นยำ สื่อสารด้วยภาษา เพื่อให้ผู้ชมเข้าใจได้ง่ายครับ ซึ่งผู้ชมจะไม่ตกข่าวสำคัญในแต่ละสัปดาห์แน่นอน ในช่วงดึกๆก่อนเข้านอน มาร่วมให้กำลังใจพวกเรา3คนด้วยกันได้ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ